โฆษกพรรคเพื่อไทยระบุนะคะว่าการประชุมใหญ่พรรคประชาธิปัตย์นั้นเป็นสิ่งที่สูญเปล่า เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยปฏิรูปตัวเองให้สอดคล้องกับประชาธิปไตยค่ะ ขณะที่การประกาศขัดขวางเลือกตั้งที่จะมีขึ้นใหม่ของนายสุเทพเทือกสุบรรณก็ถือว่าเป็นการล้มล้างการปกครองอย่างชัดเจน นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการชุมนุมของนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหากบฏเมื่อวานนี้นะคะที่ประกาศขัดขวางการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นใหม่และจัดการรัฐบาลให้ได้ในเดือนเมษายนนั้นเห็นได้ชัดว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการล้มล้างการปกครองทำผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 68 ชัดเจน ขณะที่การชุมนุมของนายสุเทพมักมีแต่คนที่มาจากภาคใต้ทั้งสิ้นและเห็นว่านายสุเทพเป็นแค่หมากตัวหนึ่งของขบวนการล้มรัฐบาลของผู้มีอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญไม่ต่างจากการรัฐประหาร 2549
นี่คือการกระทำในลักษณะที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 68 เป็นการล้มล้างการปกครอง โดยสิ่งที่นายสุเทพเนี่ย ได้ ชุมนุมเมื่อวานนี้ ผมและทีมงานได้ติดตามพบว่าความนิยม จากการชุมนุม ผ่านมา 4 เดือนกว่านะครับ เมื่อวานนี้ ความนิยมนายสุเทพ ร่อยหรอ ลดลง นายสุเทพก็แค่หมากตัวหนึ่ง ในขบวนการนี้ ลักษณะไม่ต่างกับนายสนธิลิ้มทองกุล เมื่อตอนปี 49 ที่พยายามสร้างอีเวนต์ ปิดล้อมทำเนียบ บุกสถานที่ราชการยึดสนามบินสุวรรณภูมิยึดสนามบินดอนเมือง บุกสนามช่อง 11 นายสุเทพก็ไม่ต่างกันครับคือหมากละครตัวหนึ่ง ของกลุ่มผู้มีอำนาจ
โฆษกพรรคเพื่อไทยยังตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าการประชุมใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์ที่ผ่านมานั้นเป็นสิ่งที่สูญเปล่าเพราะพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยคิดปฏิรูปตัวเองไม่ทำหน้าที่ให้สอดคล้องกับประชาธิปไตยอีกทั้งยังไม่เคยฟังเสียงของประชาชนแม้แต่ครั้งเดียว สอดคล้องกับการที่นายองอาจคล้ามไพบูลย์ออกมาระบุว่าหากกต.ทำตามข้อเสนอของ 53 พรรคการเมืองเชื่อว่าการเลือกตั้งจะไม่เกิดขึ้นถือเป็นสิ่งที่สวนทางกับความหมายของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
คนที่คิดจะปฏิรูปการเมือง เป็นตัวแทนประชาชนเป็นตัวแทนคนทั้งประเทศ แสดงออกถึงความกักขะ กับสิ่งที่ประชาชนเนี่ยไปแสดงสิทธิเสรีภาพต้องการให้ประชาธิปัตย์ปฏิรูป สิ่งการกระทำของนายเอกกับพวกเนี่ย ที่เขาไปยกป้าย แต่กลับได้หมัด ได้การกระทำความป่าเถื่อน เห็นไหมครับ ซึ่งปรากฏผ่านสื่อต่างๆ ซึ่งผมมองว่านี่คือสิ่งที่ สมาชิกประชาธิปัตย์รวมทั้งนายอภิสิทธิ์ไม่ยอมรับ กับความคิดเห็นของประชาชนและจะปฏิรูปอะไรล่ะครับ คือความล้มเหลวครับ เพราะนั้นสิ่งที่นายอภิสิทธิ์เอง กับพวกประชาธิปัตย์บอกว่าจะปฏิรูปการเลือกตั้งก็แค่ข้ออ้าง เพื่อให้สอดคล้อง กับการทำหน้าที่ของนายสุเทพเทือกสุบรรณหรือไม่
ส่วนการประชุมของกกต.ที่จะมีขึ้นวันที่ 1 เมษายนนี้โฆษกพรรคเพื่อไทยเรียกร้องให้กกต.ทบทวนมติพรรคการเมืองทั้ง 53 พรรคที่เสนอให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่โดยเร็ว และเห็นควรให้กกต.เรียกพรรคการเมืองที่จดทะเบียนกับทางกกต.มาร่วมหารือเพื่อหาทางออกให้กับประเทศและแนวทางการเลือกตั้งใหม่